สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวัน เสาร์นะครับผม วันนี้ก็ออเดอร์ ลูกค้านะครับ ของานด่วนมาทั้งหมด100ใบนะครับ เป็นกระเป๋าทรงตั้ง นะครับ นี่ฮะเป็นกระเป๋าทรงตั้ง แล้วก็จะมีกระเป๋า ทรงยาวด้วยนะครับ อย่างละ50นะครับผม ตอนนี้พนักงานกำลังเก็บขอบ แล้วก็ทำความสะอาดเรื่องคราบกาว แล้วก็ ใช้น้ำมันสนนะครับ เช็ดทำความสะอาด แล้วก็เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ เป็นกระเป๋า ทรงตั้งแบบนี้นะครับผม เป็นหนังออยฟูอัพนะครับ นี่ฮะ เวลาเราเก็บขอบนี่ฮะ นี่คือวิธีการเก็บขอบนะครับ แล้วก็จะมีมีดนะฮะ ชิมขอบออกมา แล้วก็มันจะมีคราบกาวแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ ก้อนกาวเล็กๆนะครับ เช็ด ขัดๆถูๆ แล้วก็ เอาคราบกาวออกมานะครับผม นี่ครับผม เพื่อความเรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้เรากำลัง ตรวจเช็คนะครับ นี่ครับ นี่คือ กระเป๋าทรงตั้งใบยาวนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ500 เอ้ย ไม่ใช่ 50 ใบนะครับผม 50 ใบเนี่ย ทำ 1 วันนะครับ ใช้เวลา 1 วันนะครับผม แต่ก็ลูกค้าขอเป็นกระเป๋าทรงตั้งมาด้วยนะครับ 50 ใบรวมกันเป็นทั้งหมด 100 ใบนะครับ ก็คือใช้เวลา 1 วันกับอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ วันครึ่งหนึ่งนะครับผม 1 วันกับอีกครึ่งวันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากพ่อค้าแม่ค้าท่านใดด้วยนะครับ ที่สนใจกระเป๋าตังหนังแท้ราคาส่งนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ราคาส่งถูกๆนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ นี่ฮะ เอาไปต่อยอดเอาไปทำกำไรได้แน่นอนนะครับผมเป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับ 100% นะครับ ข้างในเราใช้เป็นหนังเฟอร์นะครับ หนังเฟอร์เนี่ยก็คือหนังที่เขาเอามาทำเบาะรถยนต์นะครับ นี่เราก็ไปรับซื้อเศษเข้ามาแล้วก็เราก็เอามาทำซับข้างในนะครับผมส่วนหนังนอกก็จะเป็นหนังออยฟูอัพนะครับ นี่ฮะหนังออยฟูอัพจะเป็นอย่างนี้นะครับ เงาเงา ไม่เงามากกำลังสวยนะครับ เหมาะกับการทำกระเป๋าตังค์มากนะครับ นี่ฮะเตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับผมช่างแดนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ นี่ฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมกันมาตลอดนะครับ ก็คือใช้น้ำมันสนนะครับ เช็ด ทำความสะอาด งานเก็บขอบเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กด ไลค์กดติดตาม นะครับผม ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ